HIP Biotech ผู้นำด้าน ไอ วี ดี และ เอ ที เค เครื่องมือทางการแพทย์ เราไม่ได้ดูแลแค่ผู้คน แต่ยังใส่ใจถึงสัตว์เลี้ยงเพื่อนร่วมโลกของเราด้วย ช่วงที่ผ่านมา เราได้นำชุดตรวจ ไอ วี ดี สำหรับสัตว์เลี้ยงไปมอบให้ทั้งที่ Soi Dog Foundation และ Watchdog Thailand เพราะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณ หรือสัตว์จรจัดในมูลนิธิ ทุกตัวต่างต้องการการดูแลและป้องกันโรค สัตว์จรจัดไม่ได้เลือกที่จะเกิดมาเป็นแบบนี้ หลายตัวเคยมีบ้าน เคยได้รับความรัก แต่พอเจอปัญหา ไม่สบาย หรือถูกทิ้ง ก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดบนท้องถนน โชคดีที่ยังมีมูลนิธิที่หยิบยื่นความหวังให้กับพวกเขา
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เอ่อมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยกรุงเทพค่ะ ที่เนี่ยเนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของการทำหมันทั้งสุนัขและแมวนะคะ รวมถึงรับรักษาเคสที่เป็นเคสหมาแมวจรจัดเช่นได้รับบาดเจ็บ หรือว่ามีความเจ็บป่วยอะค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะรับเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอะค่ะ ก็คือสามารถติดต่อมาได้ค่ะ เพจ Facebook อะค่ะของมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยนะคะ โดยที่เราจะส่งให้หาบ้านได้ทั้งเอ่อในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ โดยกระบวนการทุกอย่างอะค่ะคือฟรีทั้งหมด รวมถึงเราจะทำวัคซีนให้ครบ แล้วก็ทำหมันให้กับหมาแมวทุกตัวก่อนที่จะรับการอุปการะด้วยค่ะ
ที่นี่นะคะก็จะเป็นสถานที่นะคะที่เราช่วยมาตามเคสทารุณกรรมสัตว์นะคะ จะเป็นสถานที่ดูแลสัตว์ชั่วคราวของมูลนิธิ Watchdog Thailand นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะมาบริจาคเป็นอาหาร หรือว่าอยากจะมารับน้องไปอุปการะก็สามารถมาได้ที่นี่นะคะ ก็จะอยู่ตำบลแพร่กษาอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ จะอยู่ซอยมังกรค่ะ ก็สามารถมาได้หรือว่าจะติดต่อผ่านทาง Facebook หรือว่าเพจมูลนิธิก็ได้นะคะ ทุกช่องทาง
และถ้าคุณกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงใหม่ ขอแค่เปิดใจให้น้องๆเหล่านี้ เพราะแม้จะได้รับการดูแลในมูลนิธิอย่างดี แต่ที่ที่ดีที่สุดคือบ้านที่มีคนรัก และรอคอยเขาอยู่ สำหรับใครที่รักและเลี้ยงน้องหมาน้องแมว หรือกำลังคิดจะรับพวกเขามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ก่อนพาน้องกลับบ้าน อย่าลืมใส่ใจสุขภาพของเขา โดยชุดตรวจ ไอ วี ดี จาก HIP Biotech ที่จะช่วยตรวจโรคสำคัญ เช่นไข้หัด พาโวไวรัส ท็อกโซพลาสมา เพื่อให้คุณและน้องพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมั่นใจ ลองแวะไปเยี่ยมน้องๆที่มูลนิธิดูนะคะ หรือแค่แชร์คลิปนี้ก็อาจช่วยให้น้องๆตัวหนึ่งได้เจอบ้านที่เขารอคอย เพราะการรับเลี้ยงสัตว์ไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตของเขา แต่มันจะเปลี่ยนหัวใจของคุณไปตลอดกาล